สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับ Channel Big way i am นะครับกับรายการที่ชื่อว่าแอบโชว์แอบโชว์แอบโชว์ แอบโชว์โมเดลครับ วันนี้ครับก็จะมารีวิวกับโมเดลชิ้นใหม่นะครับเป็นงานของคนไทยอีกแล้วนั่นเองก็ เป็นงานชื่อว่า I am super vegeta นะครับอ่าก็เป็นของงานของชื่อว่าเนี่ยผมก็ได้มาเป็นรูปทรงอย่างนี้เลยเป็นกล่องปึ๊บเป็นกล่องไม้นะ ของค่ายคือ keng studio นั่นเองก็เป็นงาน custom คนไทยนะครับ คราวนี้ นี่เราก็ เดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดรีวิวให้ดูเลยนะครับ เนี่ยเขาจะเป็นไม้แกะออกมานะผมคิดว่าไอเดียการทำเป็นกล่องไม้ก็ถือว่าดีนะแต่มันข้อเสียมีอยู่นิดนึงก็คือมันจะมีกลิ่นอับนิดหน่อยแต่ผมว่าผ่านนะ นี่พอเราเปิดมาปุ๊บใช่ไหมครับก็ชิ้นงานก็จะเป็นอย่างนี้เลยเรียงสวยๆเห็นไหมนี่ ซูมเข้าไปเลย แล้วก็เขาจะมีฐานมาให้หนึ่งอันครับ ฐานนี่ ซึ่งฐานเนี่ยมันไม่อยู่ในกล่องผมเสียดายมากเลยนะถ้าฐานอยู่ในกล่องอ่ะทำกล่องมาแล้วใส่ฐานพอดีอย่างเงี้ย ผมจะแบบชอบแพ็กเกจจิ้งนี้มากแต่คราวนี้เขาให้ฐานแยกมาอันนึง ก็นะครับก็มันก็จะเป็นฐานหนึ่งอันนะครับแล้วเขาจะให้ตัว ตัวก็อย่างนี้นี่เห็นไหม นี่ตัวตึ๊ก ตัวนะครับนี่ แล้วก็เอาวางวางง่ายๆนะครับพอดีมันจะเป็นมีจอยพอดีเลย แล้วคราวนี้เขาจะแถมหัวมาให้สองอัน นั่นก็คือเป็นหัวซุปเปอร์ไซย่าอันหนึ่งนะครับนี่ เห็นไหม อ๋อมันไม่โฟกัสอะ แล้วก็นี่แล้วก็เป็นหัวซุปเปอร์นี่ซุปเปอร์ไซย่าร่าง blue กับซุปเปอร์ไซย่าธรรมดานะครับนี่ แหมคราวนี้เราก็เลือกใส่ได้ ตึงเห็นไหม นี่ เป็นลาย
That's right. I am Super Vegeta. Vegeta.
นี่นะครับ ก็ ก็จะประมาณนี้นี่ ชิ้นงาน นี้เราถ้าเราก็เราก็จะเปลี่ยนหัว เราก็จะเปลี่ยนหัวกลับนะครับเป็นหัวสีร่างบูบ้าง ตึ้ง นี่ครับร่างบูก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ สีหน้าอารมณ์ของร่างที่เป็นซุปเปอร์ไซย่าธรรมดาก็จะดูแบบจริงจังมากกว่าร่างนี้นะครับ ก็คราวนี้เราจะมาพูดถึงตำหนิของมันก็คือ มันจะมีตำหนิก็คือตรงหัวนะครับ ให้ดูหัวเห็นไหม นี่มันจะมีตำหนิเรื่องเป็น รอยต่ออยู่ ยังเห็นชัดอยู่นะครับ คือถ้าไม่มีรอยต่อเนี่ยผมว่าใช้ได้ใช้ได้เลยแหละ งานชิ้นเนี้ย ตัวสีส้มหัวทองก็จะหนักกว่าหน่อย เห็นไหม นี่ แต่ถือว่าเรื่องละเอียดอื่นถือว่า ไม่ไม่ค่อยมีอะไรที่มันจะเป็นตำหนิเยอะนะครับ ตำหนิก็จะจะมีแค่นี้ นี่ ร่างนี้ก็จะดูเท่หน่อยนิดนึง เห็นไหม ถ้าพูดถึงคะแนนแล้วก็ผมจะให้คะแนนคร่าวๆก็คือ อ่า ตัดเรื่อง แพคเกจจิ้ง เต็มสิบนะครับ ผมขอขออนุญาตตัดเรื่อง แพคเกจจิ้ง ที่แบบ ไม่ ไม่ใส่ฐานมา ให้นะครับ อาจจะตัด ศูนย์จุดห้า อันนี้จริงๆ ถ้าใส่ฐานมานี่ก็คือเจ๋งมากเลย แพคเกจจิ้ง แล้วก็เรื่องตัวหัวมันยังเห็นรอยต่ออยู่ครับ เนี่ย อย่างนี้เราก็เห็นชัดใช่ไหมที่ผมให้ดูไป มันก็จะเห็น เนี่ย เห็นรอยต่ออยู่ เห็นรอยต่ออยู่แต่สีน้ำเงินอะยังไม่ค่อยเยอะเท่าสีส้ม เอ้ย สีทองนะ ก็หักไปสักหนึ่งคะแนน อ่า ก็จะเป็นเท่าไหร่ แปดจุดห้า ด้านลงสีถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อ่า ลงสีข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่ค่อยมีตำหนิอะไรเรื่องด้านลงสีนะครับ ก็ถือว่าอย่างอื่นก็ดี ตัดข้อต่อไป ตรงแขนก็จะมีรอยข้อต่อนิดนึง อ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าใครเห็นเห็นไหม แต่จริงๆผมถ้าตรงนี้ให้แค่อีกจุดห้าแล้วกัน ก็ถ้าให้คะแนนรวมๆก็ประมาณแปดเต็มสิบแล้วกันนะครับ งานชิ้นนี้ก็เป็นงานของเป็นงานที่ดีเลยชิ้นหนึ่งน่าสะสมนะ ราคาที่ซื้อมาก็อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ถ้าใครอยากมีสะสมลองลองสอบถามช่าง keng studio ได้นะครับ ผมจะขึ้นเพจไว้ให้ ก็เผื่อเขาอาจจะมีทำเพิ่มนะครับ ก็ เป็นงานของคนไทยนะครับ เพื่อการเป็นซื้อเพื่อช่วยในการพัฒนาในการทำเรื่อยๆของ ของวงการคัสตอมของคนไทยกันเองนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากช่วย ตำหนิติเตียอะไรได้นะครับ ในการทำคลิปว่าควรอยากให้ผมรีวิวอะไร หรือคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่างานตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ยังไงก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับคลิปสั้นๆ ยังไงก็สวัสดีนะครับ บาย ซุปเปอร์เบจิต้า ไปแล้ว ไม่ได้อะปิดไม่ได้ ไปแล้วครับ